นี่นะคะคือแมว แล้วก็นี่คือปลาทูนะคะ ที่ทอดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองใจถุงเงินดูค่ะ ให้ถุงเงินอยู่กับปลาทูนะคะ แล้วคนก็จะออกไปข้างนอกกัน แล้วคอยดูกลับมาปลาทูจะยังอยู่ไหม ปลาทูไว้กินข้าวค่ะ ไม่ใช่ของถุงเงินนะคะ ของเจ้าของ ถุงเงินรออยู่นี่นะ ถุงเงิน ห้ามกินนะลูกเด้อ เด้อ เดี๋ยวแม่มานะ ไป 5 นาทีผ่านไปนะเพื่อนๆ
แมว
ปลาทูยังอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้อยู่ท่าเดิมค่ะ ปลาทูเปลี่ยนท่า แล้วแมวก็เปลี่ยนที่ค่ะ
เรียบแบบ
เฮ้ยเลียพุงใหญ่เลย
กินอะไร ไม่ได้กิน
เอว่าถุงเงินหิวนะคะ แต่ว่าถุงเงินบิกินเองไม่ได้ เพราะว่าปกติเจ้าของจะบิให้กินนะคะ
ป้อนใหม่ไหม
คลิปนี้ลองใจแมวแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ไปมากินข้างล่างเอานะ
กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ
มา มา
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เอาป้อนมากินข้างล่างไป
ย